ยาสุขใส ชื่อเล่นป่าน อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเรโนไทยค่ะ วันนี้จะมาทำตามหัวข้อเรื่องธรรมชาติในจินตนาการค่ะ ในเรื่องมดกับจักจั่นค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อ เอ เอ็น ครับ วันนี้ผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรของเหล่าฝูงมด วันนี้พวกเราก็เสียงของเจ้ามดที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้ยินเสียงของยักษ์ที่กำลังจะเดินมา แท้จริงแล้วคือคน แต่สำหรับเจ้ามด คนนั้นก็คือยักษ์ ระวังพวกเรา มันกำลังเหยียบพวกเราแล้ว เฮ้อ วันนี้จับสัตว์ไม่ได้เลย กลับก่อนดีกว่า พรุ่งนี้มาตัดไม้ ใช่แล้ว เราต้องมาตัดไม้ และเสียงหัวเราะของใครคนหนึ่ง ที่จับสัตว์และไม้ไปก็ดังขึ้น เมื่อพวกเจ้ามดได้ยินก็ตื่นตกใจ เพราะถ้าตัดไม้ทำลายป่า เมื่อฝนไม่ตก เมื่อฝนไม่ เมื่อ เมื่อต้นไม้ไม่มี ฝนก็ตกลงมา ก็จะไม่มีอะไรที่จะดูดซับน้ำ หลังจากนั้นน้ำก็จะท่วม และพวกเจ้ามดก็จะเกิดความวิบัติเป็นแน่ เมื่อเรื่องนี้ไปถึงพวกจักจั่นที่เป็นศัตรูกับมด ก็เริ่มนึกสงสาร แต่จักจั่นก็คิดว่ามดกับจักจั่นเป็นศัตรูกัน จะมาช่วยเหลือกันได้อย่างไร และเมื่อเวลาผ่านไป ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก น้ำก็ท่วม พวกมดก็ลอยคอเคว้งคว้างอยู่ในน้ำ ก็นึกดีใจ เมื่อพวกจักจั่นยกฝูงมาช่วยมดพวกมด หลังจากพวกมดปลอดภัย เจ้ามดจึงถามว่า ทำไมเจ้าถึงมาช่วยมดอย่างพวกข้า พวกจักจั่นส่งยิ้มให้น้อยๆ แล้วพูดกลับไปว่า นานแล้วนะที่เราเป็นศัตรูกัน เราไม่เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเลย แต่ฉันคิดว่าเรื่องที่ผ่านมานั้นก็ให้มันผ่านไป แถมฉันกับพวกเธอก็อยู่ผืนป่าเดียวกันด้วย พวกฉันไม่ช่วยเธอ แล้วใครจะช่วย ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน หลังจากนั้นจักจั่นและมดก็รวมถึงสัตว์และรวมถึงสัตว์อื่นๆ ก็รักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกัน มีอะไรสัตว์ป่าก็อยู่ในป่าก็ช่วยๆกันและสามัคคีกันโดยตลอดมา ข้อคิดคือคนเราควรให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ควรโกรธแค้นใคร เมื่อเขาทำผิดก็รู้จักที่จะให้อภัย และที่สำคัญ เรื่องนี้ความสามัคคีนั้นก็คือพลัง เมื่อมีความสามัคคีแล้วก็จะสามารถประสบความสำเร็จในงานต่างๆได้ และสุดท้ายนี้ปันก็อยากจะขอให้เพื่อนๆมีความรัก ความสามัคคี ความให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ